ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของงาน Motor Expo 2024 ซึ่งในปีนี้มีรถมอเตอร์ไซค์เข้าร่วมงานทั้งหมด 22 ค่าย แบ่งออกเป็นรถน้ำมัน 14 ค่าย และรถไฟฟ้า 8+2 ค่าย ผลก็ปรากฏว่า EM รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ของคนไทย สามารถทำตัวเลขการจับจองได้สูงสุดอันดับที่ 1 668 คัน มากกว่าปีที่แล้วที่ทำได้ 519 คัน โดยรุ่นที่มียอดขายและยอดจับจองสูงสุดอันดับหนึ่งของ EM ก็คือ Legend ที่ทุกท่านกำลังชมภาพกันอยู่ในขณะนี้ รูปแบบดีไซน์ของตัวรถเน้นความเป็นสกูตเตอร์คลาสสิก มอเตอร์ขนาด 2,000 วัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ 72 โวลต์ 24 แอมป์อาวร์ สามารถทำ top speed ได้ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ระยะทาง 75-80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สำคัญที่สุดก็คือมันมีราคาค่าตัวที่ย่อมเยาเพียง 38,640 บาท ก็เลยทำให้มันมีตัวเลขการจอง หรือว่าตัวเลขยอดขายที่สูงสุดอันดับหนึ่งของ EM ในขณะนี้ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า EM ทำยอดจองสูงสุดอันดับที่ 1 ด้วยตัวเลข 668 คัน อันดับที่ 2 เป็นของ Rapid 615 คัน เมื่อปีที่แล้วมียอดจอง 238 คัน เห็นได้ชัดว่ามีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น อันดับที่ 3 เป็นของเดโก้ 481 คัน ปีที่แล้วเดโก้ไม่ได้มาร่วมงานนะครับ อันดับที่ 4 AJEV มีตัวเลขการจองสูงถึง 455 คัน ปีที่แล้ว AJ ก็ไม่ได้มา อันดับที่ 5 เป็นของโซล่าแบรนด์ของคนไทยอีกยี่ห้อหนึ่ง ทำตัวเลขการจองได้ 287 คัน ความจริงแล้วโซล่าเป็นแบรนด์ที่ขายทั้งมอเตอร์ไซค์น้ำมันและไฟฟ้า ดังนั้นตัวเลขที่ได้บอกไว้นี้เป็นตัวเลขรวมกันนะครับ ระหว่างรถน้ำมันและไฟฟ้านั่นเอง อันดับที่ 6 เฟโลรถไฟฟ้าอีกแบรนด์หนึ่งที่อยู่ภายใต้ชายคาเดียวกับแรปพิดปีนี้ทำยอดจองได้เพียง 177 คัน ปีที่แล้ว 613 คัน ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขการจองหายไปค่อนข้างมาก และขณะนี้ก็มีกระแสข่าวเชิงลึกในวงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ได้กล่าวถึงแรปพิดและเฟโลในทางที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง อันดับที่ 7 เป็นของสตรอม ปีที่แล้วไม่ได้มาร่วมงาน ปีนี้ทำได้ 139 คัน อันดับที่ 8 ซีโฮปีที่แล้วยอดจองสูงมากครับ 388 คัน แต่ว่าปีนี้ลดลงมาอยู่ที่ 90 คัน อันดับที่ 9 New ปีที่แล้วก็ไม่ได้มา ปีนี้ทำได้ 7 คัน อันดับที่ 10 เป็นของ BMW ซึ่งก็มีการแนะนำรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าในงานนี้ แต่ตัวเลขการจับจองไม่ได้มีการบอกกล่าวว่าได้เท่าไหร่ สรุปยอดจองมอเตอร์ไซค์ในงาน Motor Expo 2024 ปีนี้ทำได้ 7,982 คัน โดยในจำนวนนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 2,632 คัน ก็ต้องถือว่ากระแสของรถไฟฟ้ากำลังเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ